อยากจะชื่นชมค่ะในพลังรักของ FC นะคะ บ้านฮักเป็ดน้อย หรือว่าบ้านหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ เพราะว่าอะไรติพี่น้อง เพราะว่านะคะจากนะคะกระแสนะคะ น้องล่าลำละครก็คือเป็นกระแสโด่งดังมาพักหนึ่งค่ะ เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ เพื่อที่จะมาสานฝันตัวเองค่ะพี่น้อง และนะคะหมอลำเพชรลำเพลินก็ได้มอบโอกาสนี้ค่ะกับน้องล่าลำละครนะคะ ตอนนี้น้องล่าก็ได้ใช้นามสกุลเพชรลำเพลินค่ะ เป็นคำล่าเพชรลำเพลินค่ะพี่น้อง และจากการแสดงนะคะไม่ว่าจะเป็น MV เพลงของแม่พรนะคะ แล้วก็ทั้งการแสดงไลฟ์สดกลุ่มปิดของหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ น้องคำล่าก็ฝึกฝนตัวเองค่ะพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็คือจากที่น้องนะคะ ได้ฝึกมาสักระยะหนึ่งแล้วเราก็จะได้เห็นถึงนะคะ พัฒนาการของน้องก็คือเริ่มไล่ตามลำดับค่ะพี่น้องด้วยนะคะ ความพยายาม ด้วยความขยันนะคะ แล้วก็ด้วยความมีวินัยด้วยค่ะ เพราะว่าพี่น้องคะสำหรับศิลปินแล้วนะคะ การที่จะประสบความสำเร็จนะคะ หลักๆเลยก็คือความขยันมีวินัยค่ะ แต่ว่าที่หลักมากกว่านั้นด้วยพรสวรรค์ด้วยเสียงนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่พรสวรรค์ไม่ค่อยสูงแต่มีพรแสวง อันนี้ก็เป็นประสบความสำเร็จได้นะคะ ในอาชีพสายงานนี้ค่ะว่าแต่เราตั้งใจค่ะพี่น้อง และสำหรับน้องล่าลำละครสาวสีก็ได้เห็นนะคะว่ากลุ่มบ้านฮักของน้องล่าลำละครค่ะ ก็มีประมาณนะคะ 30,000 คนค่ะพี่น้อง และนะคะในช่อง YouTube นะคะของทางด้านหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ ก็มียอดผู้ติดตาม 90,000 กว่านะคะ แต่ทำไมถึงบอกว่าพลังรักของ FC บ้านฮักเป็ดน้อย แล้วก็พลังรักของหมอลำเพชรลำเพลินเยอะมาก เพราะว่าอะไรน่ะเหรอคะ เพราะว่าเพลงของน้องล่าลำละครค่ะ เป็นซิงเกิลแรกของน้องเนาะ ก็ได้ปล่อยออกมาค่ะ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะพี่น้อง และนะคะกระแสตอบรับของน้องล่าลำละครจากบ้านฮักต่างๆ ของน้องคำล่านะคะ แล้วก็ FC เพชรลำเพลิน FC หมอลำค่ะ ก็ให้ความสนใจกับเพลงนี้มากค่ะ และพอได้ไปฟังเพลงค่ะ พี่น้องก็ซึ้งกินใจเหมือนกับอย่างเราได้เห็นในภาพที่น้องนะคะ ได้ถ่ายทอดออกมาให้เราได้ดูกันจากช่องต่างๆ ที่ได้สัมภาษณ์น้องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวการเดินทางมาตามหาความฝันที่ฝั่งไทยค่ะ และ MV อย่างที่สาวสีเคยบอกไปค่ะพี่น้อง MV ก็คือเป็นภาพนะคะที่ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านสายจวดผู้บริหารแล้วก็แม่พรพิรดีย่าสุภาพเนี้ยที่เคยได้ถ่ายเก็บไว้ก็นำภาพเหล่านี้ค่ะมาประกอบ MV ด้วยนะคะ เสมือนเป็นชีวิตจริงค่ะ และนะคะ พลังรักบ้านฮักของน้องล่าลำละครนะคะ ต้องบอกเลยว่ากระแสยอดวิวเพลงนะคะ หอบฝันข้ามฝั่งโขง อันนี้ขออัปเดตให้ฟังกันสดๆเลยเนาะว่าตอนนี้ยอดวิวถึงไหนแล้วนะคะ ถือได้ว่าช่องเพชรลำเพลินนะคะ เป็นช่องที่ผู้ติดตามไม่เยอะ แต่ว่ายอดวิวเพลงของน้องล่าลำละคร ถือว่า ดีมากสำหรับเพลงนี้นะคะ และทางด้านผู้บริหารค่ะก็ได้เปรยๆออกมาว่า อยากให้เพลงนี้ถึงล้านวิว และตอนนี้นะคะ บ้านฮักเป็ดน้อย บ้านฮักน้องคำล่ากำลังปั่นวิวอยู่ค่ะพี่น้องก็ยังไม่ปั่นก็ยังไม่เลิกปั่นจนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าอยากจะสนับสนุนนะคะ คนที่ ตั้งใจแล้วก็คนที่ตามหาความฝัน และนะคะได้แรง support จาก FC แฟนคลับนี่แหละค่ะ เหตุให้น้องล่าลำละครนะคะ ได้มีกำลังแรงใจที่จะสู้ต่อกับทุกปัญหาที่เข้ามาค่ะอันนี้ขออนุญาตอัปเดตให้ดูเลยนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ เพลงหอบฝันข้ามฝั่งโขงนะคะ ยอดวิวเท่าไหร่กันแล้ว ตอนนี้หน้าช่องนะคะ พี่น้องผ่านมาแล้ว 6 วันค่ะ การดูนะคะ 700,000 ครั้งค่ะ ก็ถือว่าเยอะนะคะสำหรับช่องเพชรลำเพลินแล้วก็จากที่สาวสีได้บอกไปก็คือผู้ติดตามนะคะอยู่ที่ 9.92 หมื่น และพลังรักจาก FC นี่แหละค่ะที่ไปช่วยนะคะ กดติดตามกดรับชม กดคอมเมนต์กันเยอะเลยค่ะสำหรับคอมเมนต์ก็คือความคิดเห็นนะคะเป็น 1.1 หมื่นค่ะ แล้วก็คนกดไลค์นะคะ 2.1 หมื่นค่ะพี่น้อง ต้องบอกเลยว่าสำหรับเพลงนี้ของน้องล่าลำละครแล้วนะคะ ปล่อยออกมานะคะ ก็มีช่องช่องหนึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นแฟนคลับ FC หรือว่ายังไงนะคะที่ได้นำเพลงเนี่ยไปลงในช่องของตัวเองนะคะ ก็ได้ทางด้านผู้บริหารค่ะ ก็ได้เตือนไปแล้วก็ทางด้านเจ้าของช่องนั้นก็ได้ลบคลิปนะคะ เราก็เห็นใจนะคะสำหรับผู้ที่ตั้งใจที่จะทำเพลง เป็นคนลงทุนลงแรงแล้วพอมาโดนก๊อปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าใจความรู้สึกเลยค่ะว่าทั้งด้วยความที่เขามาจับเสือมือเปล่าเนาะพี่น้อง แล้วก็ทั้งด้วยความที่ตัวเองนะคะ ทุ่มเทอย่างหนัก อยากจะให้เพลงนะคะหอบฝันข้ามฝั่งโขงค่ะได้ดังได้ติดแฮชแท็กบ้าง แต่ว่าค่ะถึงไม่ได้ติดแฮชแท็กมาแรงใน YouTube สำหรับเพลงนี้แล้วนะคะ ก็กินใจแฟนคลับ FC ของเพชรลำเพลินนะคะ แฟนคลับของบ้านฮักเป็ดน้อยด้วยค่ะ เพราะว่านะคะ FC ค่ะช่วยกันดีมาก ถึงจะเป็นเพียงนะคะ FC ไม่เยอะ แต่ก็ถือว่าเยอะนะคะสำหรับศิลปินที่เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะพี่น้องถือว่าเยอะ แต่สำหรับถ้าเทียบถึงกับศิลปินท่านอื่นนะคะ ที่มีผู้ติดตามเยอะอย่างเงี้ยอาจจะยอดวิวก็อาจจะสูงขึ้นตามไปด้วย แต่เพลงหอบฝันข้ามฝั่งโขงก็ถือว่าได้ทำลายสถิติเพลงในช่องนะคะเพชรลำเพลินไปได้เลยค่ะ เพราะว่านะคะ ทางด้านแฟนคลับ FC นะคะบอกเลยค่ะว่าจะดันเพลงนี้จนถึงล้านวิว จะทำสถิติให้วงหมอลำเพชรลำเพลิน ช่องเพชรลำเพลินนะคะ ได้มีสถิติเพลงล้านวิวค่ะ นี่ก็เรานะคะแฟนคลับ FC ค่ะ ก็ไปช่วยกันสนับสนุนนะคะ ฟังแล้วฟังอีกก็ได้ค่ะ เปิดฟังนั่งฟังสบายๆก็ได้ค่ะ เนื้อเพลงก็มีความหมายกินใจรวมถึงทั้ง MV ต่างๆนะคะ ก็ลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับเพลงนี้ค่ะ และจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของน้องล่าลำละครค่ะพี่น้องจะหูดีว่าค่ะ เพลงนี้แต่งไม่กี่วัน แต่งไม่มีกี่วันนะคะ ก็ใส่ไกด์ เนื่องจากนะคะทางด้านแม่พรพิรดีนะคะ แล้วก็ผู้บริหารวงเพชรลำเพลินเนี่ยอยากจะตีเหล็กให้ตีตอนร้อนๆพอส่งเรื่องหัวเพลงนะคะ ไปให้ทางด้านของอาจารย์ซอเกษตรวิสัยค่ะ เพื่อนก็ว่าโจทย์มันยาก แต่เพื่อนก็ทำออกมาได้เร็วมากค่ะ วันเดียวก็เสร็จแล้วพร้อมนะคะที่จะให้น้องล่าลำละครได้โชว์ศักยภาพค่ะ ค่ะ แล้วก็เราจะได้เห็นในคลิปทางด้านของช่องเพชรลำเพลินนะคะ ได้ลงคลิปผลงานเกี่ยวกับน้องล่าลำละครค่ะ ก็ได้เห็นวันหนึ่งนะคะที่ทางด้านเพชรลำเพลินนะคะ ได้รับเชิญนะคะแม่พิมพามา และแม่พิมพาพี่น้องก็ต้องบอกเลยว่าเสียงนะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว แล้วก็ด้วยพลังเสียงด้วยทุกอย่างก็คือแบบ เป๊ะมากนะคะ แล้วก็ดีมาก และน้องล่าเมื่อมีโอกาสค่ะ ได้นะคะขึ้นร้องเพลงกับศิลปินที่มีชื่อเสียงที่เป็นตำนาน ก็ทำให้แบบตื่นเต้นเนาะแต่ว่าก็ดีใจ แล้วก็น้องก็บอกเลยค่ะว่าน้องไม่ได้ซ้อมเลยนะคะ และพอร้องออกมาก็โอเคนะคะ ก็เสียงน้องล่าลำละครก็ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนั่นแหละค่ะ แล้วก็ปรับคีย์นิดนึงเพราะว่าปรับคำนิดนึงอย่างคำของ คนไทยคนอีสานอย่างสี่นะพี่น้องก็จะเป็นสำเนียงที่บางคำอาจจะต่ำบางคำอาจจะสูง แต่ฝั่งซ้ายนะคะฝั่งสปป.ลาวเองก็อาจจะเป็นบางคำที่เขาออกเสียงสูง นี่ก็สามารถปรับคีย์ปรับโน้ตได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ น้องล่าก็มันพัฒนาตัวเองมันฝึกทุกวันอยู่แล้วนะคะ เราก็เชื่อว่าอนาคตเด็กคนนี้ก็ต้องเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงอีกคนแน่ๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สาวสีก็มาอัปเดตค่ะยอดวิวของเพลงนะคะ หอบฝันข้ามฝั่งโขงคำล่าเพชรลำเพลิน ในช่องนะคะ หมอลำเพชรลำเพลินค่ะในช่อง YouTube เนาะสำหรับใครค่ะพี่น้องที่ยังไม่ได้ฟังก็ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้กสิขอลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ